OFU Blue Dimension เพื่อนต่างดาว EP นี้กลับมาแล้วครับ พร้อมกับภารกิจ World UFO Day หรือว่าวัน UFO โลก หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่า เอ๊ะ มันมีด้วยเหรอ ไอ้เจ้าวัน UFO โลกเนี่ย มีสิครับ แล้วเขาก็มีการบันทึกเอาไว้อย่างจริงจังด้วยนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติมานานนานแล้วด้วยครับ คือเจ้าวัน UFO โลกเนี่ยนะครับเขากำหนดขึ้นให้เป็นวันที่ 2 กรกฎาคมของทุกๆ ปีครับ เนื่องมาจากว่าในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 1947 นักบินที่มีชื่อว่าเคนเนตอาโนครับได้พบวัตถุบินที่เชื่อได้ว่าเป็น UFO เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และในวันที่ 2 กรกฎาคมปีเดียวกันนั่นเองครับ ยังเป็นวันที่มีเหตุการณ์ที่ UFO ตกที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง ที่เมืองรอสเวลล์ในรัฐนิวเม็กซิโกครับ โดยนายวิลเลียมบาเซล ชาวไร่ของฟาร์มนอกเมืองรอสเวลล์ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาด